พี่น้องครับอยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือชามใหญ่นะครับ ปากซอยเคหะชุมชนศรีสะเกษจังหวัดศรีสะเกษเฮานะครับมาพ้อแคบหมูที่เพิ่นเฮ็ดไว้แต่กินกับก๋วยเตี๋ยวนี่แหละครับพี่น้องเป็นตาแซ่บครับพี่น้องครับถ้วยละเท่าไหร่ก่อนครับถ้วยใหญ่นี่
ถ้วยใหญ่ห้าสิบจ้า
ถ้วยใหญ่ห้าสิบแล้วถ้วยเล็กเท่าไหร่นะ
ถ้วยเล็กสิบบาทค่ะ
โอ้ถ้วยเล็กสิบบาทบ่เดี๋ยวผมสิลองซีมเบิ่งถ้วยนี่เนาะ
จ้า จ้า
เอาเดี๋ยวพี่น้องสิซีมให้เบิ่งเด้อนี่ซ้ำอันน้อยๆนี่ละ เออโอ้กรอบดีเนาะ อืมชามใหญ่ก็มีนะครับชามใหญ่ห้าสิบนะครับกากหมูชามเล็กสิบบาท โอ้ผมสิซีมเบิ่งชามเล็กนี่แหละครับพี่น้อง อืมเป็นตาแซ่บครับพี่น้องครับ แซ่บอีหลีครับกินเบิ่งแล้ว
สดใหม่ทุกวันค่ะเพิ่งทำเสร็จ
อืม แม่ค้าบอกว่าใหม่สดทุกวันเลยแม่ค้าว่า แม่ค้าแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวเรือนี่เฮ็ดตัวนี้น้ำทุกวันเลยบ่
จ้า
อืมทำทุกวันเลยใช่ไหมกากหมู
ทำทุกวันค่ะทำทุกวัน
ทำทุกวันก็หมดทุกวันใช่ไหม
หมดทุกวันค่ะ
ซื้อร้านก๋วยเตี๋ยวเรือซื้อว่าจังไหนก่อนเนี่ย
ร้านพรก๋วยเตี๋ยวเรือค่ะ
ร้านพรก๋วยเตี๋ยวเรือบ่ครับ
อยู่ข้างแม่โคนะคะ
อยู่ข้างๆซอยแมคโครเนาะ
จ้า
เปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับ
ไอแปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นค่ะ
แปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นเลยเนาะเอาพี่น้องครับมาเบิ่งบรรยากาศ
จ้า
ร้านเพิ่นก็มีหอดกาแฟขายมีน้ำขายตอนนี้ยังเช้าอยู่นะครับพี่น้องเพิ่งเปิดร้านนะครับลูกค้ากับว่าท่านมาอยู่นี่พักเบิ่งนี่ครับพี่น้อง มื้อนี้มาสั่งเกาเหลาเพิ่นสองถุงครับพี่น้องครับผลพ่อค้าเพิ่นกำลังขมักเขม้นเฮ็ดเกาเหลาให้อยู่ พ่อค้านี่มืออาชีพครับพี่น้องเบิ่งทีละเบิ่งสังเกตเบิ่งเด้อปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บนั่นเห็นบ่ <laughs> พ่อค้ามืออาชีพเพิ่นสวัสดีครับเพิ่นว่าเอ้ามากินกันต่อครับพี่น้องครับนี่ อ่ากินกากหมูกันต่อ โอ้ยมีตอนกระเทียมพร้อมพี่น้องอืม สุดยอด ผมเกาเหลาสองแล้วก็กากหมูอันหนึงเด้อ
จ้า
กากหมูหน่อยอันหนึง อืม โอ้สุดยอดครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
สุดยอดลูกค้าเพิ่นเขามาเขาร้านแล้วพี่น้องอืม นี่นะครับพรก๋วยเตี๋ยวเรืออยู่ข้างๆซอยแมคโครได้อพี่น้องเดี๋ยวสิพามาเบิ่ง นี่แหละครับปากซอย ปากซอยเคหะชุมชนศรีสะเกษคนทั้งหมดก็เป็นห้างแมคโครนะครับพี่น้อง ทางเด็กกับเขาเคหะพี่น้องครับ อ่ะ ตอนนี้เพิ่นก็มีลูกค้ามาเขาร้านแล้วนะครับพี่น้องครับตอนนี้ นี่แหละครับ นี่คือบรรยากาศของร้านพรก๋วยเตี๋ยวเรืออำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษโอ้นี่นะครับนี่ เจ้าเชียนชัยก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยาแต่ซื้อร้านเพิ่นได้ซื้อว่าพรก๋วยเตี๋ยวเรือเด้อครับพี่น้อง พรก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยานะครับพี่น้องครับ เอาละครับพี่น้องครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามครับขอบคุณครับสวัสดีครับ